สวัสดีเด้อจ้าทุกท่านต้องขอโทษขออภัยเด้อที่ออมสินนะคะบ่ได้ลงคลิปมื้อวานเนาะปกติออมสินจะลงสองคลิปเนาะจ้าเนาะเพราะว่า memory มันเต็มนะคะมื้อนี้เฮามาต่อกันเลยจ้าตาหมูกับออมสินนะคะมีแผนว่าสิไปพักผ่อนกันเนาะออมสินก็ให้ตาหมูนางคิดว่านางจะไปทางใดเพราะว่าปกติออมสินจะเป็นคนคิดตลอดเนาะมื้อนี้ก็เลยให้ให้นางคิดว่านางสิไปทางใดนะคะนางก็บอกว่านางคิดบ่ออกเนาะจ้าหัวข่อยสิปวดน้ำเลยที่นี่สุดท้ายก็พากันตกลงว่าสิไปเพิร์ธชัยยาเนาะถ้าเขาขับรถจากดันดีนะคะ ไปเพิร์ธชัยยาก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะออมสินกับตาหมูนะคะ ไปเพิร์ธชัยยาเพื่อที่จะไปที่แกรนด์โฟเซนเนาะจ้ะเนาะถนนหนทางก็สิประมาณนี้เลยจ้ะถนนบ่ค่อยใหญ่เนาะเวลาขับรถนะคะต้องระวังแต่วิวงามมากเป็นหุบเขาเกือบตลอดทางเด้อแต่น่าผิดหวังมากพอไปถึงไอ้แกรนด์โฟเซนเนาะค่ะกับบ่มีอีหยังน่าสนใจเลยจ้ะออมสินกับตาหมูนะคะ ก็เลยขับรถนะคะ กลับมาทางเก่านะคะผ่านอีกป่านึงนะออมสินเห็นเขาเจ้าจอดรถหลายหลายคิดว่าเขาเจ้ามาหาเห็ดเนาะออมสินก็เลยให้ตาหมูจอดจ้ะพอจอดรถเสร็จก็ย่างขึ้นเขาไปเรื่อยๆ เขาบ่ได้มาหาเห็ดพ่อพี่น้อง เขาพากันมาเดินเล่นกันมาออกกำลังกายกัน โอ้ยคนละอยากหัวเจ้าของค่ะมองนี้นะข่อยคิดว่าเมื่อหลายปีที่แล้วนะจะเป็นป่าเห็ดเพราะว่า สาม ปีที่แล้วมันมีพายุลมเข้าเนาะจ้ะลมแฮงคักมันเฮ็ดให้ต้นไม้น่ะคือล้มระเนระนาดเลยทุกคนทางกรมป่าไม้อยู่นี่เนาะเพิ่นก็เลยมาตัดต้นไม้ออกไปจ้ะสภาพมันก็เลยเป็นแบบนี้ล่ะออมสินน่ะสังเกตหลายหม่องแล้วนะเวลาเฮาเดินทางขึ้นเขาไปหม่องสูงๆเนาะหม่องยอดเขานะคะเขาเจ้าเขาก็สิสร้างเป็นปราสาทเล็ก ๆ แบบนี้นะ ถ้าภาษาเขาก็จะเอิ่นว่า monument ไปทางใดของสกอตแลนด์นะคะ ก็จะเห็นนะคะ เวลาไปหม่องสูงๆเนาะออมสินก็เลยถามตาหมูว่าทำไมเขาต้องสร้าง เพิ่นก็เลยว่าเขาสร้างเพื่อระลึกถึงบุคคลสำคัญที่สร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศเขานะคะ ทุกคนแต่ละหม่องมันก็จะบ่คือกันนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ว่าหม่องนั้นนะคะไผมีชื่อเสียงและสร้างผลประโยชน์ให้กับทางเมืองนั้นๆนะคะ เขาจะมาสร้างปราสาทนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกและให้ความสำคัญกับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเนาะจ้ะ อย่างที่ทุกคนหูเนาะค่ะว่าออมสินกับตาหมูนะคะ ชอบเดินขึ้นเขานะคะ แต่ละหม่องนะคะซื่อจะบ่คือกันเด้อจ้ะแต่มันก็ดีเนาะจ้ะทุกคนเพราะว่าทำให้ทุกคนน่ะระลึกถึงนะคะ ว่าเออเกิดมาชาติหนึ่งน่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดโตให้มันมีประโยชน์เนาะเวลาเฮาตายไปนะคะ สิ่งที่อยู่นะคะก็คือสิ่งที่เฮาทำคุณประโยชน์นะคะ ให้กับผู้คนเนาะจ้ะสำหรับชื่อเสียงนะคะ มีมามันก็ดับได้เนาะจ้ะสิ่งที่มีคุณค่าคือเฮาทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นนะคะ และเป็นประโยชน์กับเขานี่ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะจ้ะสำหรับออมสินนะคะก็บ่ได้สร้างคุณประโยชน์อีหยังดอกค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เบียดเบียนไผให้ทุกข์ให้ร้อนในในเรื่องของเจ้าของเนาะจ้ะเนาะรับผิดชอบเจ้าของนะคะ ดูแลเจ้าของดูแลครอบครัวให้มันดีที่สุดเนาะจ้ะอันนี้ก็โอเคแล้วจ้าบ่ไปบ่มากันแล้วดูเป็นนักปรัชญาเชียวบ่แม่นจ้ะทุกคนปะมาในสไตล์ออมสินกันต่อนะจ๊ะเดินลงเขามานะคะ ตาหมูนางก็มารอแล้วนะเพราะว่าเดินคนละเส้นทางกันนะนางจะบอกว่าเส้นทางของนางที่เดินมานะคะ มันสั้นเนาะของออมสินมันยาวนะคะ ทุกคนนางก็เลยเดินมาถึงก่อนออมสินเนาะจ้ะโอ้ยต้นไม้นะคะ ทุกคนเสียดายเนาะออมสินนึกถึงช่วงที่เขาอุดมสมบูรณ์แล้วบ่ได้ถูกตัดนะคิดว่าหม่องนี้จะเป็นป่าเห็ดและเห็ดเกิดหลาย อันนี้ข่อยสมมุติบอกว่า ลงมานะคะ ทุกคนคะอันนี้ก็คือบริเวณข้างใต้เนาะจ้ะต้นไม้ล่มนะคะบ่ค่อยเยอะนะคะ ทุกคนสังเกตว่าจ้ะมันจะบ่คือข้างเทิงนะ บริเวณทางขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ต้นไม้จะล่มน้อยมากนะคะ เขาก็เลยบ่ได้ตัดออกทั้งหมดนะแต่ถ้าเป็นต้นไม้ล่มเยอะๆนี่คือเขาต้องตัดให้มันเรียบเหมือนข้างเทิงค่ะเว้าแล้วนะคะก็ขับรถไปหาหม่องดื่มกาแฟแบบชิลๆกันนะคะเหมือนเจ้าเห็นสูงๆไกลๆนั่นบ่จ้าอันนั้นล่ะที่เฮาไปเมื่อกี้นี้เองเนาะจ้าเนาะเส้นทางเนี่ยออมสินเดินทางมาบ่อยมากนะคะ เวลาออมสินไปป่าแน่แต่ก็บ่เคยพ้อปราสาทนี้น้อยเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นกันเนาะจ้ะเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งสังเกตเพราะว่าเขาตัดต้นไม้ออกนะถึงเห็น หม่องที่ออมสินกับตาหมูนะคะ มานั่งดื่มกาแฟกันนะคะ เขาจะเอิ้นว่า South East เนาะจ้ะเนาะห่างจาก Monuments นะคะ ที่เดินทางไปเมื่อกี้นะคะ มานี่นะใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาที โอ้บรรยากาศดีแม่นบ่จ้าช่วงแรกนะคะ คิดว่าจะมานั่งชิลๆนะคะ แบบสบายๆนะคะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขามาแคมปิ้งกันหลายอยู่เด้อที่ออมสินถ่ายอยู่อาจจะบ่ได้เห็นคนอื่นนะคะ แต่ว่าข้างเคียงนี่หลายเติบค่ะ อยู่ที่ South East บริเวณนี้เนาะจ้าเนาะเฮาสามารถมาแคมปิ้งหรือกางเต็นท์นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเฮาบ่มีห้องน้ำเนาะจ้ะหาหม่องไปทำธุระส่วนตัวก็ยากนะ ถ้ากางเต็นท์ผู้เดียวน่ะมันก็สิบ่ยากดอก แต่ถ้ามีคนอื่นนะคะ ที่เฮาบ่ฮู้จักเขามากางเต็นท์นำนี่แหละเฮาสิหาห้องน้ำนี่ยากคัก ออมสินกับตาหมูนะคะนั่งกินลมชมวิวนะคะ ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนค่ะกับพากันเดินทางกลับบ้านแล้วจ้าก่อนจะกลับบ้านนะคะออมสินกับตาหมูนะคะ ก็จะแวะพาทุกคนนะคะ ไปชมปราสาทกริมส์เนาะจ้าเนาะหรือว่า Grim Castle เนาะจ้ะเปิดผ่านประตูไปเนาะจ้าเนาะบริเวณนี้เขาก็จะเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงแกะแบบตามอัธยาศัยเลยค่ะ และเฮานะคะสามารถขับรถมาจอดข้างในได้จ้ะแต่บางคนเขาชอบเดินเนาะเขาก็จะเดินเข้ามาแบบนี้แหละจ้ะค่าบริการเข้าไปดูข้างในในไอ้ตัวปราสาทนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ อย่างเช่นออมสินเนาะจะตกอยู่ที่ประมาณ สิบหก พาวนะ แต่ถ้าเป็นเด็กน้อยนะคะ จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบ พาวถ้ามาในนาม Family หรือนามครอบครัวนะคะ มาหลายๆคนเนาะจะตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ พาวหรือ สี่สิบ กว่าพาวนี่ล่ะออมสินจำบ่ได้มื้อนี้นะคะออมสินกับตาหมูนะคะบ่ได้เข้าไปในปราสาทเนาะแค่ขับรถนะคะผ่านๆแล้วมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้านะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิเข้าไปข้างในแล้วก็สิถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะจ้ามื้อนี้นะคะออมสินก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ทุกคนพ้อกันใหม่จ้า